จูงกสวัสดีมาบองปูนกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยครับวันนี้ครับ ฟาร์มลุงนวยแฟนเพจฟาร์มลุงนวย Channel เราอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะพาไปชมทางฟากเกาะเกร็ดนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆเราไปดูกันครับ เราจะลงเรือข้ามฟากไปทางฝั่งวัดเสาธงทองนะครับ อันนี้บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอยู่ตรง ท่าเรือนะครับ ที่เราจะข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะครับ น้ำค่อนข้างสูงนะครับ เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ระหว่างเราขึ้นเรือไปข้ามฟากไปที่ วัดเสาธงทองนะครับซึ่งอยู่ทางฟากเกาะเกร็ดนะครับ อันนี้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ระหว่างเราขึ้นเรือ บรรยากาศ ขึ้นเรือข้ามฟากไปฝั่ง ทางเกาะเกร็ดนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ ออกไปทางแดด สักเล็กน้อยนะครับ น้ำค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ทางฟากเกาะเกร็ดแล้วนะครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นเรือก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไปฝั่งเกาะเกร็ด เดี๋ยวมีอะไรดีๆไปดูกันครับมาถึงแล้วครับมาถึงฝั่ง เกาะเกร็ดนะครับ ท่าเรือเล็กๆนะครับฝั่ง วัดเสาธงทองนะครับ แดดดีเลยครับวันนี้ครับ ไปกลับ ห้า คนเดียวคนเดียวครับผม ไปห้าบาทกลับห้าบาท นะครับท่าเรือฝั่งวัดเสา ธงทองครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปดูในวัดว่ามันมีอะไรน่าสนใจมีอะไรให้เราได้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันนี้มีโอกาสได้มาถือว่าเป็นโชคดีมากเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นบรรยากาศของวัดเสาธงทองครับพี่น้องครับ นี่ฟังเกาะเกร็ดดิพี่น้อง นี่ สวยงาม เห็นล่มลื่นครับฝั่งนี้ครับ ก็จะมีถวายสังฆทานก็จะมีสักการะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทางนู้นนี่ไป เดินเลาะเกาะเกร็ดนะครับทางนู้น นี่นะครับก็จะมี สินค้าวางจำหน่ายนะครับ วางจำหน่าย อันนี้ก็จะเป็น ทาง ขี่จักรยานเลาะไปเรื่อยๆรอบปากเกร็ดรอบเกาะเกร็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ถ้ามาที่นี่แล้วไม่ไปสถานที่แห่งนี้นี่ถือว่า มาไม่ถึงนะครับ
ขอบคุณบริจาคเครื่องครัวกันได้นะคะ
นี่มีบริจาคเครื่องครัวด้วยนะครับ
ทางวัดไม่พอใช้นะคะ
ที่วัด เสาธงทองนะครับวัดเสาธงทองนะครับ ทางวัดไม่พอใช้เกี่ยวกับ อุปกรณ์เครื่องครัวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไว้ใช้ค่ะเหลืออยู่แค่นั้นน้ำท่วมไปหมดแล้ว
น้ำท่วม
เดี๋ยวจะต้องใช้กฐิน
อ๋อก็จะมีบริจาค
นั่นน่ะเพราะแล้วคน
มีรับบริจาคนะครับ
ยืมไปอะไรไปไม่ค่อยคืนนะเหลืออยู่แค่ตรงนั้นแหละกำลังขอเรียรายจะใช้งานกฐินนะคะ
อืม อขอเรียรายนะครับจะมีใช้งานกฐินนะครับทางวัดยังไม่พอใช้นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆนะครับสวยมากครับพี่น้องครับ นี่เป็นวัดเสาธงทองฝั่ง ฟากเกาะเกร็ดนะครับ ก็จะมีการประดับประดาสวยงามนะครับพี่น้องครับ วัดเสาธงทองนะครับท่านไหนท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวมาชมนะครับ ว่างๆจากภารกิจการงานก็ แวะมาเที่ยวชมนะครับที่วัดเสาธงทองอยู่ฟาก เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ บริเวณภายนอกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเพื่อจะไปดู ว่ามีอะไรดีๆกันครับ อันนี้เราเข้ามาใน ภายบริเวณอุโบสถนะครับเดี๋ยวเราจะดูรอบๆอุโบสถก่อนนะครับ ของวัดเสาธงทองนะครับอันนี้ตาดีก็ได้ตาไหลก็ได้เด้พี่น้อง <laughs> เอาพี่น้อง นี่นะครับจะมีสถูปเจดีย์เก่าแก่ โบราณโบราณอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็จะมี ต้นตะเคียนนะครับ อันนี้เป็นบริเวณ รอบๆพระอุโบสถนะครับของวัดนะครับ ชมบรรยากาศไปรอบๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะบูชาหลวงพ่อ ในอุโบสถนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็น รอบๆอุโบสถนะครับแล้วก็ สิ่งที่ บอกเมื่อกี้นะครับว่า ถ้าไม่มา สักการะบูชาหรือไม่มาที่นี่นี่ถ้ามาไม่ถึงตรงนี้นี่ อาจจะไม่ถึง วัดเสาธงทองนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอา
ขอรับได้นะคะ น้ำเขียวน้ำแดงมีนะคะ
อ่านมีน้ำเขียวน้ำแดงนะครับผม ไม่มาไม่ได้เลยนะครับพี่น้องครับ
ดอกไม้ธูปเทียนมีนะคะ
เดี๋ยวเราชมรอบๆก่อนนะครับ
น้ำเขียวน้ำแดงขนมมีนะถวายกุมารได้นะคะ
ให้ออกทีวีเดี๋ยวมื้อนี้ <laughs> ขอให้มีโชคมีลาภเด้อครับเด้อ <laughs> อันนี้เป็นต้น ตะเคียนที่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะดู ไปรอบๆก่อนนะครับ นี่ใหญ่มากนะครับสาธุสาธุสาธุ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ เดี๋ยว ว่ายากาว อันนี้น้อง ลูกหลาน เจตนาสิมาให้ อันพี่น้องในเมืองเพื่อมีโชคลาภนะครับ นี่นะครับ อุโบสถหลวงพ่อทันใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนมัสการกันข้างในนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับหลวงพ่อทันใจ งดงามมากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบรรยากาศในอุโบสถกันนะครับ ไปนมัสการ หลวงพ่อ ธงธงทองศักดิ์สิทธิ์นะครับ สาธุสาธุสาธุครับผม พี่น้องครับหลังจากที่เรา เข้าสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอุโบสถนะครับหลวงพ่อธงทองศักดิ์สิทธิ์ นะครับแล้วก็ แอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อว่ามีอะไรดีๆทางฟาก เกาะเกร็ดนะครับ นี่จะเป็นทางเกาะเกร็ดแล้วนะครับ นี่บรรยากาศจะมีร้านค้านะครับของเกาะเกร็ดจะมีจักรยานให้เช่านะครับ ท่านใดที่ชอบแบบปั่นจักรยานรอบๆเกาะ ก็สามารถเช่าจักรยานได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆนะครับ รอบเกาะนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดนะครับที่เรา พามาจากฟากทาง วัดบางจากนะครับแล้วก็ข้ามเรือมาที่ทางฟากของเกาะเกร็ดนะครับแล้วก็ชมวัด เสาธงทองนะครับแล้วก็ เดินต่อไปอันนี้จะเป็นทางที่จะไป เกาะเกร็ดนะครับรอบๆเกาะเกร็ดนะครับอันนี้คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อนนะครับขอตัวเดินเกาะเกร็ดสักพักหนึ่งแล้วก็จะกลับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้งฟาร์มลุงนวยแฟนเพจและก็ฟาร์มลุงนวย Channel สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ